สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้จะเป็นบทที่หกนะคะ จะเป็นแป้นอักษรชุดสุดท้ายที่เป็นแป้นอักษรล่างนะคะอ่ะบทที่หกก็จะมีแป้นพอสำเภา นะคะ กลางซ้ายก้าวขึ้นไปแถวบนสุดนะคะ จากกอไก่ขึ้นไปพอสำเภา อ่ะตัวที่สองถอถุงนะคะ จากดอเด็กขึ้นไปถอถุงข้างบน อ่ะ ต่อไปตัวที่สามดอเด็กไปสระอุจะก้าวเฉียงขวานะคะ อ่ะจากดอเด็กไปสระอุเฉียงขวา อ่ะต่อไปนิ้วชี้ขวาจากไม้เอก อ่ะไปสระอึจะก้าวเฉียงซ้าย เอกไปอึก้าวเฉียงซ้าย แล้วก็ไม้เอกไปคอควายนะคะก้าวเฉียงขวา นิ้วชี้ขวาก้าวเฉียงขวา อ่ะต่อไป ต่อเต่าจากสระอาเฉียงขวานะคะแถวบนสุด อ่ะจอจานจะใช้นิ้วนางขวาพิมพ์นะคะจากสอเสือเก้าเฉียงขวาแถวบนสุด จากวอแหวนไปขอไข่ นะคะจะก้าวเฉียงขวาเอาเป็นเฉียงขวาสั้นก็ได้ นะคะแล้วก็วอแหวนไปชอช้าง นะคะก้อยขวาเฉียงขวา อ่ายาวเฉียงขวายาวนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นบทที่หกนะคะก็จะมีแป้นอักษรพอสำเภา ก้าวขึ้นไปตรงๆถอถุง สระอุ อ่ะสระอึนิ้วชี้ขวา คอควาย อ่ะตอเต่านิ้วกลาง จอจานนิ้วนาง ขอไข่กับชอช้างนิ้วก้อยขวา อ่ะขอไข่นะคะจากวอแหวนขึ้นไปขอไข่นะคะก้าวเฉียงขวา แล้วก็วอแหวนไปชอช้างเฉียงขวายาว อ่ะ อ่ะเวลาเรียนวางนิ้วแป้นยาวเสร็จปุ๊บให้ก้าวชี้ซ้ายชี้ขวาเข้ามาหากันนะคะอ่ะเราจะมาฝึกทีละแป้นนะคะจากกอไก่ อ่ะก้าวขึ้นไปพอสำเภาข้างบนนะคะเวลาออกเสียง อ่ะเราจะออกเสียงเป็นเผาเผาเผาดึงกลับมาที่เดิมวักวักเผาเผาเผาดึงกลับมา เผาเผาเผาดึงกลับมา อ่ะเวลาขึ้นไปข้างบนนะคะก้าวขึ้นไปตรงๆเผาเผาเผาดึงกลับมาวักวักก้าวเผาเผาเผาดึงกลับวักวักก้าวเผาเผาเผาดึงลำดับต่อไป ถ้าพิมพ์แป้นยาวแป้นใหม่แป้นยาวก็จะเป็นไก่เผาไก่วักวักไก่เผาไก่วักวักไก่เผาไก่วักวัก อ่ะวิธีการพิมพ์แป้นเหย้าแป้นใหม่แป้นเหย้านะคะไก่เผาไก่วักวักไก่เผาไก่วัก อ่ะลำดับต่อไปจะเป็นวิธีการพิมพ์ดอเด็กไปถอถุงแล้วก็ดอเด็กไปสระอุนะคะอ่ะวิธีการก้าวก้าวขึ้นไปตรงๆถุงถุงถุงดึงกลับมาวักวักก้าวถุงถุงถุงดึงกลับมาวักวักก้าวถุงถุงถุงดึงกลับมา อ่ะเด็กถุงเด็กวักวักเด็กถุงเด็กวักวักเด็กถุงเด็กวักวัก อ่ะต่อไปสระอุ นะคะเราจะก้าวดอเด็กสระอุเด็กอุเด็กอุดึงกลับมาวักวักเด็กอุเด็กอุเด็กอุดึงกลับมาวักวักเด็กอุเด็กอุเด็กอุดึงกลับมาวักวัก อ่ะลำดับต่อไปนิ้วชี้ขวาจากไม้เอกนะคะไปสระอึจะก้าวเฉียงขวานะอ่ะสระอึมันเป็นอักษรตายเพราะฉะนั้นจะใส่ดอเด็กเข้าไปด้วยนะคะเด็กอึดึงกลับมาเด็กอึดึงกลับเด็กอึดึงนิ้วกลับมาวางที่เดิมวักวักเด็กอึเด็กอึเด็กอึดึงกลับมาวักวักเด็กอึเด็กอึเด็กอึดึงกลับมาวักวักอ่ะคราวนี้คอควายนะคะเวลาก้าวจะก้าวเฉียงขวานะนิ้วชี้ขวาก้าวเฉียงขวา อ่ะเราก็จะออกเสียงควายควายควายดึงกลับมาวักวักควายควายควายดึงกลับมาวักวักควายควายควายดึงกลับมาวักวัก ควายเอกควายเอกควายเอกวักวักควายเอกควายเอกควายเอกวักวักควายเอกควายเอกควายเอกวักวัก อ่ะต่อไปต่อเต่านะคะเราจะใช้นิ้วกลางขวาก้าวขึ้นไปเฉียงขวาแถวบนสุดนะคะ อ่ะตอตอตอดึงกลับมาวักวักตออาวักวักอาตออาลำดับต่อไปจะเป็นจอจานนะคะจอจานจะใช้นิ้วนางขวาก้าวเฉียงขวาแถวบนสุด อ่าเราก็จะออกเสียงจอจอจอดึงกลับมาวักวักจอจอจอดึงกลับวักวักจอจอจอกลับแป้นเหย้าวักวักจอจอจอดึงกลับวักวักสอจอสอวักวักสอจอสอวัก อ่ะลำดับต่อไปจะเป็นขอไข่วิธีการพิมพ์ขอไข่นะคะจากวอแหวนคือใช้นิ้วก้อยก้าวขึ้นไปข้างบนเฉียงขวานะ อ่ะไข่ไข่ไข่ดึงกลับมาวักวักไข่ไข่ไข่ดึงกลับวักวักไข่ไข่ไข่ดึงนิ้วกลับวักวักแหวนวักวักแหวนไข่แหวนวักวักแหวนไข่แหวน ลำดับต่อไปจะเป็นตัวสุดท้ายนะคะก็คือชอช้างก้อยขวาก้าวเฉียงขวาแถวบนสุด อ่ะช้างช้างช้างดึงกลับมาวักวักช้างช้างช้างดึงกลับวักวักช้างช้างช้างดึงกลับวักวักช้างช้างช้างดึงกลับวักวักแหวนช้างแหวนวักวักแหวนช้างแหวนวักวักแหวนช้างแหวนวักวักนี่นะคะจะเป็นวิธีการฝึกพิมพ์ อ่ากลุ่มคำนะคะ วิธีการพิมพ์กลุ่มคำบทที่หกนะ หกจุดสอง อ่ะ พอนักเรียนวางนิ้วเสร็จปุ๊บให้เป็นอัตโนมัติก็คือให้ก้าวชี้ซ้ายชี้ขวาเข้ามาหากันนะคะเป็นการตรวจสอบการวางนิ้วของตัวเองอ่ะในแบบนะคะเวลาเรียนออกเสียงให้ออกเสียงเป็นตัวอักษรนะคะว่าในแบบมันมีตัวอะไรบ้างอ่ะในแบบคำแรกจะเป็น มอม้าไม้หันอากาศงองู คอควายสระอุดอเด็ก วักวักอ่ะเราจะออกเสียงเป็นมออากาศงอคออุเด็กเห็นไหมคะวิธีการก้าวนิ้วมอม้า ไม้หันอากาศงองู คอควายสระอุดอเด็ก
ม
อ่ะมออากาศงอคออุเด็กเห็นไหมคะวิธีการพิมพ์นักเรียนค่อยๆ อ่านทีละตัวอักษร อ่ะวักวักมออากาศงอคออุเด็กวักวักอ่ะต่อไปแถวที่สอง นะคะคออีเด็ก ถออึแล้วก็งอนะคะนิ้วกลับมาวางแป้นยาวเหมือนเดิมวักวักคออี เด็ก ถออึแล้วก็งอนะคะคำว่าคิดถึงนะคะคออีเด็กถออึงอ อ่ะ คอ อีเด็กถออึงอต่อไปวิธีการพิมพ์ข้อที่สามนะคะตออัมรออาเห็นไหมคะวิธีการก้าวนิ้ววักวักตอเต่าเฉียงขวาสระอำกลางซ้ายเฉียงซ้ายบน รอเรือ สระอาวักวักตออัมรออาวักวักตออัมรออาวักวักค่อยๆก้าวนิ้วนะคะตออัมรออาตออัมรออานิ้ววางแป้นเหย้าแล้วค่อยวักวักตออัมรออา วักวักตออัมรออาวักวักต่อไปถอ อามอถออึแล้วก็งอ วักวักถออามอถออึงอวักวัก อามอถออึงอวักวักถออามอถออึงอวักวัก อ่ะลำดับต่อไปข้อที่ห้านะคะ เตา อะ เอเผาอา วักวักเตา อะเอเผาอาวักวักเตาอะเอเผาอาใช้นิ้วให้ถูกต้องนะคะเตาอะเอเผาอานิ้ววางแป้นยาวแล้วค่อยวักวัก เอเผาอา นะคะวักวักข้อมือยกนะคะเตาอะเอเผาอาวักวักเตาอะเอเผาอา อ่ะ ลำดับต่อไปข้อที่หกนะคะวิธีการพิมพ์ อ่ะจอรออาจอรอวักวักจอจานเฉียงขวารอเรือสระอาจอจานรอเรือวักวักจอรออาจอรอดึงกลับมาวักวักจอรออาจอรอดึงกลับมาวักวัก อ่ะจอรออาจอรอวักวักจอรออาจอรอวักวักจอรออาจอรอดึงกลับมาวัก ดับต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ขอโท อ่างงอม้วนจอวักวักขอโทอ่างงอม้วนจอวักวักขอโทอ่างงอม้วนแล้วก็จอวักวัก ขอโทอ่างงอม้วนจอวักวัก ขอโทอ่างงอม้วนจอวักวักขอโทอ่างงอม้วนจอ วักวัก อ่ะวิธีการพิมพ์ข้อที่แปดนะคะ ชอดอเอชอยอดึงกลับมาวักวักชอดอเอชอยอ วักวักชอดอเอชอยอวักวัก ชอดอเอชอยอวักวักชอดอเอชอยอวักวักชอดอเอชอยอดึงกลับมาแล้วก็วักวักนิ้ว